จะตอบคำถามให้กับเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผู้ชมทางบ้านถามเกี่ยวกับโรค
สวัสดีค่ะ
SLE
อ๋อค่ะ
นะฮะถ้าพูดถึงโรค SLE หลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าพูดถึงโรคพุ่มพวง
ค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปหลายปีแล้วทุกคนก็ยังพอจำได้โรคอะไรครับอาจารย์
ค่ะ ก็ SLE ก็จะเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่ง ที่ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาด
ระบบภูมิคุ้มกัน
ทำงานผิดพลาด
อ่าฮะ
อืม
นั่นก็คือสร้างภูมิไปต่อต้านเนื้อเยื่อหรืออวัยวะของตัวเอง
อืม
ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ไม่ค่อยทราบนะว่ามันเกิด
ครับ
ค่ะ
อะไรขึ้นอาจจะพันธุกรรม หรือเปล่า
อืม
อาจจะเคยติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
หรือว่าเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
เออ
นะคะ
ยังหาสาเหตุไม่ได้
ยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้
ติดต่อไหมฮะ
อืม
ไม่ใช่โรคติดต่อ
ไม่ติดต่อ
อืม
ค่ะ
อ่าฮะส่วนใหญ่หลายๆคนชาวบ้านอาจจะเข้าใจ
ค่ะ
ว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด
ไม่ใช่
อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลือดนะคะแต่ว่ามันมีผลต่อระบบเลือด
อืม อ๋
อืม
ค่ะ
อ
มันเป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิขึ้นมาต่อต้านอวัยวะของตัวเอง
อืม
ค่ะ
ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะไปต่อต้านอวัยวะไหน
คือเป็นที่ไหนก็จะต่อต้านตรงนั้น
ค่ะ ไม่ใช่
หรือว่ายังไงฮะอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะขึ้นอยู่ว่ามันสร้างภูมิไปต่อต้าน อวัยวะตัวไหนเช่นมันอาจจะไปที่ผิวหนังทำให้
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
เกิดผื่นคันไปที่ไต
ค่ะ
อืม
ทำให้เกิดไตอักเสบขึ้นมา
อืม
โอ้ถ้าผิวหนังนี่ก็
ไปที่ระบบเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันไปได้ทุกแห่ง
อืม อ๋อมันเกิดขึ้นได้ทุกอวัยวะ
ไปที่ข้อก็ทำให้ปวดข้ออะไร
อ๋
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
อฮะอาการที่บ่งบอกได้ ใกล้เคียง ก็คือจะมีอาการยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็คือ SLE นี่ก็จะมีอาการอ่อนเพลีย
ค่ะ
อืม
แล้วก็อาการจะรุนแรงมากน้อยแตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
จะไม่เหมือนกันในแต่ละคน
อืม
นะฮะ บางคนก็มีแค่ผื่นขึ้นมา
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าไปเจอแสงแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ร่มกัน
อืม
UV อะไรไว้นะคะ
ครับ
อืม
แต่ที่รุนแรงก็จะ พบอาการทางไต ทางระบบ
อ๋อ
ค่ะ
หัวใจ ปอดระบบประสาทเช่นปวดหัวรุนแรงหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงไป
อืมอืม
ไปที่ข้อก็จะปวดข้อข้ออักเสบ
อือฮึ
ขยับข้อไม่ได้เป็นที่ระบบเลือดก็อาจจะ
อืม
ทำให้ มีอาการซีดอะไรได้แล้วแต่นะ
เออ
อืม
คะ
แต่เป็นโรคที่เราไม่ค่อยได้ยินมาก่อน
อาจารย์ ค่ะใช่แล้วทำไมอาการของแต่ละคนนะคะที่เป็น
ค่ะ
SLE ถึงแตกต่างกันอย่างเช่นบางคนอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าเป็นทางข้อบ้างนะคะทาง
อืม
ค่ะ
เลือดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายจะสร้างภูมิไปต่อต้านอวัยวะอะไรซึ่งเราก็บอกไม่ได้ว่าคนไหนจะเป็นยังไง
อืม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราพบว่ามันต่อต้านอวัยวะนั้น
คือรุนแรงแล้ว
ค่ะ
อื
คืออาจจะไม่รุนแรงอย่างเช่นคนที่ออกมาทางผิวหนังเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อาจจะเห็นเป็นผื่น บนผิวหน้าเหมือนปีก
อ๋อ
อืม
ผีเสื้อที่เราเรียก butterfly rash
อะฮะ Rash
ค่ะ
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็บางคนก็จะมีผื่นตามผิวหนังอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ถ้ารายที่ร่างกาย ต่อต้านอวัยวะที่สำคัญสำคัญอย่างไต
ไม่เห็น
ปอดหัวใจอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
อาการก็จะรุนแรง
อ๋อคือเป็นภายในได้ด้วยใช่ไหมคะนอกจากผิวหนังภายนอกอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากผิวหนังข้อ
อืม
ค่ะ
มันก็ไปได้หมดค่ะระบบประสาทก็ได้
อ๋อ
ซึ่งถ้าแพทย์สันนิษฐานผิด วินิจฉัยไม่ถูกต้องอย่างเช่นถ้าเกิดมันขึ้นเป็นผื่นแต่ไปบอกว่ามันเป็นแค่เหมือน
อืม งูสวัด
เออเป็นผื่นแพ้อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็ไม่ผิดหรอกค่ะ
อื
เพราะว่าอาการของ
ม
SLE นี่มันจะมีอาการอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างไปจากผื่นแพ้ธรรมดา
อ๋อ อะ
นะคะ
อืมค่ะ
ฮะแต่ว่าเป็นโรคที่มีมานานแล้ว
มีมานานแล้วเพียงแต่ว่าสมัยแต่ก่อนเราไม่รู้
อืม
อืม
การแพทย์ยังไม่ค่อยทันสมัยที่ไม่
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะวินิจฉัยอะไรได้หรือการศึกษามันยังไม่ลึกซึ้งพอ
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้การแพทย์เจริญมากๆ
อือ
แล้ว
นะ
ฮึ
สามารถที่จะหายขาดไหมคะอาจารย์หรือว่าพอเป็นแล้วก็
SLE นี่ไม่หายขาดค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นกรรมพันธุ์
อืม
อ๋อ
อืม
ส่วนหนึ่งนะคะ
อะฮะ
ค่ะ
แต่ คนที่เป็น SLE สามารถใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ถ้าดูแลตัวเองดี
อือฮึ
อืม
นะคะ
ไม่ใช่เป็นโรคที่เป็นแล้วต้องตาย
อ๋อไม่ค่ะแต่
เออ
อืม
ถ้าดูแลไม่ดีก็ตายได้
คืออาจจะเสียชีวิตจาก SLE นี่แหละ
เสียชีวิตได้ค่ะ
อืมค่ะ
เออ
โดยปกติแล้วมันมียาที่จะควบคุมให้ SLE เนี่ยสงบได้
ครับ
หมอก็จะใช้สเตียรอยด์หรือยากดภูมิบางอย่าง
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งการใช้สเตียรอยด์หรือยากดภูมิเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ติดเชื้อง่าย
อ
เพราะภูมิไม่
อืม
ืม
มีใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องป้องกันดูแลตัวเอง
แล้วมันจะมีความผิดปกติอย่างอื่นไหมครับเช่น พิการ
อ๋อไม่
หรืออวัยวะ ทำงานไม่ได้เลย
พิการนี่คงไม่พิการค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูแลตัวเองไม่ดีไม่ใช้ยาตามแพทย์สั่งถ้ามีอาการทางไตอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ไตวายเสียชีวิตได้
อ๋อนั่นก็คือเสียชีวิตเลย
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่พิการแล้ว
อืม
ไม่ใช่พิการละค่ะ
เออคือเสียชีวิตเลย
ค่ะ แต่โดยปกติเขาบอกว่า SLE ไม่ใช่โรคที่น่ากลัว
ค่ะ
ถ้าปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่ง
อื ม อืม
ทานยาตามแพทย์สั่ง
อืม
อือฮึ
แล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนี่สามารถที่จะช่วยดูแลปัญหาของ SLE ได้ไหมคะอาจารย์
ก็คงได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า
ค่ะ
SLE เป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาด
ครับ
นะคะ
อืม
ถ้าเราไปปรับให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อืม
ไปหยุดการสร้างไอ้ตัวภูมิที่ไปต่อต้านอวัยวะได้
ครับ
มันก็จะดูแลโรคของหรืออาการของ SLE ได้
คนไม่เคยเป็นตั้งแต่เล็ก อยู่ดีๆเพิ่งมาเป็นตอนโตได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นตอนไหนก็ได้ บางคนก็เป็นตั้งแต่เด็ก
คือ
บางคนก็มาเป็นตอนสูงอายุก็มี
ค่ะ
นั่นก็คือแสดงว่าภูมิคุ้มกันเขาอาจ
อ๋อ
อาจจะเพี้ยนไป
อืม
ตอนหลังก็ได้
อืม
อืมก็เลยทำให้เกิดอาการของไอ้โรค
ค่ะ
SLE นี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืม
อะฮะ
คือน่ากลัวตรงที่ว่าไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดแต่พอเป็นแล้วหายขาดไม่ได้ไม่สามารถหายขาดได้อย่างเงี้ย
อา
แต่ควบคุมได้
ควบคุมได้
ค่ะ
อืมก็คือต้องอยู่ในความดูแลตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
อืม
ห้ามชะล่าใจ
คือต้องปฏิบัติตัว ปฏิบัติตัวตามแพทย์บอก
ค่ะ
อะฮะ
อย่างเคร่งครัด
มีข้อห้ามไหมครับเช่นคนเป็น SLE ห้ามอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเฉพาะเลย
ก็เป็นข้อแนะนำมากกว่านะ
อืม
เป็นข้อแนะนำเช่น อย่าโดนแดด
อืม
อืม
แล้วก็เลือกทานอาหารที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงหรือเสริมภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
คือทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เช่นออกกำลังกาย
ก็คือเหมือนกับการทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ
นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่ง ทานยาตามที่แพทย์กำหนด
อือฮึ
ไม่ลดหรือเพิ่มยาด้วยตัวเอง
อา
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ต้องไปเชื่อยาผีบอกหรืออะไรพวกนี้
เออ
อืม
นะคะ
เล่นกีฬาได้ไหมครับ
เล่นกีฬาได้ค่ะ
ทำงานหนักได้ไหมครับ
ได้ถ้า
เออ
ร่างกายคือถ้าเขาควบคุมอาการได้เนี่ย
ไหว
อืม
เขาก็เหมือนคนปกติ
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องไหมกับการที่บางคนจะต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีข้อห้ามไหม
อืม อืม
ก็ไม่ควรทำ
อ๋อเพราะมัน
ค่ะ
ควร
ทำร้ายร่างกาย
เพราะ
หลีกเลี่ยงใช่ไหมคะ
อยู่แล้ว อือ
คือ
ค่ะ
ฮึ
เราจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่มันทำร้ายร่างกายหรือที่จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง
ค่ะ
เห็นความแตกต่างมากกับกรณีของคนที่เคยใช้ยาหมอปกติ แล้วไม่ได้ใช้ ไหมครับ
ความแตกต่างนี่มันน่าจะอยู่ที่ว่าถ้าทานทำให้ ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
จากที่เคยผื่นขึ้นอะไรก็อาจจะไม่มีผื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่จริงๆยาหมอมันก็ป้องกันได้การทานสเตียรอยด์นี่ก็จะควบคุมได้แต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่า
อืม
ถ้าเป็นยาสเตียรอยด์หรือยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายไงฮะ
อ๋อ
อืม
ถ้าเราไปอยู่ใกล้คนเป็นหวัดเราอาจจะติดหวัดอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราทาน
ค่ะ
ครับ
ให้อาการดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
เราก็ปรับตอนเช้าซึ่งอันนี้ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันสามารถ
อือฮึ
อ๋อ
ที่จะป้องกัน การติดเชื้อได้
อือฮึอย่างกรณีของการที่จะรับประทานควบคู่ไปกับยา
อืม
พร้อมกับยาหมอได้
จะไม่มีการขัดแย้ง
ไม่ขัดแย้งค่ะ
ไม่มีผลข้างเคียงใช่ไหมคะ
ไม่มีผลข้างเคียงด้วยแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าถ้าทานอย่าไปลดยาหมอด้วยตัวเอง
อืม
อะฮะ
อืม
อะฮะ
ต้องทานควบคู่กันไปก่อนแล้วไปพบแพทย์เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอาการดีขึ้นแพทย์จะเป็นผู้สั่งลดยาเอง
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยโรคนี้มีโอกาสที่จะพัฒนา หรือ ทางการแพทย์เราอาจจะมีการพัฒนาในการยาที่จะรักษาให้มันหายขาดได้ไหมครับ
คือเขาก็คงพยายามอะนะคะเพราะว่าตอนนี้
อืม
ทางการเภสัชเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก้าวหน้าไปค่อนข้างมาก
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งการรักษามะเร็งเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีแบบ target therapy
อืม
คือพุ่งตรงไปที่เป้าเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นที่ไหนรักษาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาเฉพาะด้านไปเลยเออ
อืมอือฮึ
มันจะมี เหมือนกับบางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงยีนให้ยีนที่
ครับ
ค่ะ
ผิดปกติอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ในอนาคตอาจจะรักษาหายก็ได้เราพบว่า
อืม
SLE เนี่ยจะเป็นใน10คนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงสัก9คน
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วมีข้อห้ามไหมครับข้อห้ามอื่นๆอีกที่ผู้ ปฏิบัติตัวที่จะต้องทำในกรณีที่เป็นโรค SLE
ถ้าเป็นโรค
ค่ะ
SLE ข้อแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
อืม
นะคะ อันที่สองก็พยายามเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายโดยการทานอาหารที่ดี
ครับ
ออกกำลังกายนั่งสมาธิทำจิตใจให้สบาย
อือฮึ อืมห้ามเครียด
อืมห้ามเครียดเนาะ
ห้ามเครียดนะคะ
อา
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะต้อง มีอะไรอีกอ่ะ
ดูแลเรื่องอาหารการกินแล้ว
ดูแลเรื่องอาหาร
งด
อา
การกินง
แอลกอฮอล์บุหรี่
ดสิ่งที่ไปทำร้ายร่างกายก็
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วกันนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกเนี่ย
ใน SLE มีอะไรไปกระตุ้นให้มันเกิดความรุนแรงไหมครับ
ก็ถ้าไม่ทานยา
อืม
ไปกดเอาไว้
อืม อันนี้ก็จะทำ
ถ้าสมมุติว่าใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะรุนแรงขึ้นมาได้
ข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ฮะใช่ฮะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
ปวดมากทั้งตัวเลยฮะแล้วก็แบบเหมือนจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยฮะ
ปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ป วดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
ทั้งร่างกายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
คุณอัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
ก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินิน
คือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
ำวันละ1เม็ด
ค่ะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีเจอกับดร.พิเชษฐ์ซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดร.พิเชษฐ์ก็เลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานอาร์ทรินอกมาประมาณปีกว่า
อืม ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา Plaquenil เนี่ยไประหว่างที่ทาน Aggrenox ก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง3เดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยา Plaquenil ปรากฏว่าหลังจาก3เดือน ก็ไป test เลือด
อืม
ตัว ANA ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็6เดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่า ANA เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจาก6เดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้ง6เดือนเลยนะฮะ
แล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดฮะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใด
ครั้งสุดท้ายเมื่อ2เดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไร เลยปกติ